หนึ่งใน ผมเรียกว่าเป็น นิสัยแล้วกัน จะเรียกว่า mindset ก็ไม่เชิงนะ ผมว่ามันต้องเป็นนิสัยหรือถ้าเกิดจะพูดให้มันเรียกแขกกว่านั้นเนี่ยคือโทษนะฮะ สันดาน นะครับ
<laughs>
<laughs> ของคนที่จะเป็น Data Scientist ที่ดีอันหนึงเนี่ย ก็คือต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่า อยากรู้อยากเห็นแบบสุดๆ หรือถ้าพูดให้วัยรุ่นเข้าใจง่ายครับ ขี้เสือกครับ
<laughs>
<laughs> นะผมขอขยายความก่อนจะเข้าใจผิด คืออย่างนี้ เวลาที่ Data Scientist ได้รับโจทย์
ครับ
อะไรมาสักอย่างเนี่ย บางคนเนี่ยก็อาจจะแค่ เอ้ย เดี๋ยวเอา Data มา clean ซะหน่อย train model prediction นู่นนี่ สมมุติว่าเป็น supervised learning อะแบบเอ้ยต้อง predict ว่าซื้อไม่ซื้อเอาไม่เอาอย่างเงี้ย
อ่า
ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็พอแล้ว
อ่า
ปิด job อ่ะกลับบ้านอย่างเงี้ย ซึ่งในระดับ basic เนี่ยอาจจะพอได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็น Data Scientist ที่เวลาเราไปคุยกับคน หรือต้องไป convince ผู้บริหาร หรือว่า stakeholder ให้เขา get idea เขาเข้าใจและเขาพร้อมจะน้อมรับ เอาสิ่งเนี้ยไปใช้เนี่ย มันต้องเป็นคนที่ตอบคำถามได้ลึกซึ้งกว่านั้น
อืม
และมันจะต้องมาจากการที่เวลาเราเล่นกับ Data เนี่ยมันไม่ใช่แค่ train model นะ บางทีงานในแต่ละวันของผมในตอนเป็น Data Scientist เนี่ยไม่ได้ train model เลยนะ
อืม
วันๆนั่งแต่สร้าง visual
อืม
แล้วก็บิดมุมมองในการมอง
อืม
ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามองแบบนี้มันจะเป็นยังไงวะ เอากรองเฉพาะเอาคลัสเตอร์นี้มาดู
อืม
เฮ้ยมันเป็นยังไงมันต่างจากคลัสเตอร์อื่นยังไงทำไมคลัสเตอร์นี้ถึงน่าต่อยอด แล้วก็จะขุดไปเรื่อยทำไมคลัสเตอร์นี้ถึงพิเศษเขามี behavior อะไรที่ต่างจากคนอื่นหรือเปล่า แล้วมันจะขุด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 ไปเรื่อย คือมันไม่ใช่แค่ 5 why อ่ะมันอาจจะเคยได้ยินนะ
ครับ
5 why ถามทำไม 5 ครั้งใช่ไหมบางทีแบบโอ้โห 20 30 why อ่ะ
อ่า
ถามไปเรื่อยๆซึ่งการที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยอย่างผมอะผมเป็นก็คือเป็นคนที่
ขี้เสือก
ถ้ามันใช่ <laughs> คืออยากรู้อยากรู้อยากเห็นไง
<laughs> สับไปรุ่นสับไปรุ่นสับไปรุ่น
นะเขาเรียกว่าอยากรู้อยากเห็นไปหมดนะฮะมันก็จะขุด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 นะอารมณ์เหมือนนักสืบพันทิปนะหรือเดี๋ยวนี้ต้องเป็นบน
<laughs> โอเค อ่ะ
X ละไม่ใช่ Twitter ละคือโอ้โหถ้าเกิดเราเห็นแฮชแท็กอะไรมาเนี่ยไม่ได้เลยนะ
<laughs>
<laughs> แฮชแท็กอะไรดังมาเนี่ยไม่ได้นะต้องเจอว่ามันคืออะไร
จริง
แล้วไม่ใช่แค่เจอว่าคืออะไรนะต้องรู้ได้ว่าทำไมคนนี้ถึงทำแบบนี้คนนี้เขามีปูมหลังเป็นยังไงคือ มันต้องประมาณนี้ฮะมันถึงจะอยู่กับอาชีพนี้แล้วไปได้เรื่อยๆซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะ
ครับ
สะดวกใจหรือว่าที่ทำอะไรแบบนี้ technical skill ส่วนหนึ่งแต่ว่าการที่จะ ตอบโจทย์ไม่ใช่แค่ธุรกิจอะคือโจทย์ที่ต้องการจะแก้เนี่ย problem solving เนี่ย มันเป็นงานหลักสำคัญ นะฮะฉะนั้นผมว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ อยากหรือเหมาะ ที่จะทำอาชีพนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดพูดในเรื่อง technical skill ผมว่าคนเรามาเรียนรู้กันได้จะเร็วจะช้าไม่รู้แหละ
โอเค
ครับผมตอบประมาณนี้